สวัสดีค่ะ ไวยากรณ์ 보다 นะคะ 보다 ที่ไม่ได้แปลว่าดู ไม่ได้แปลว่าเห็นนะคะ เป็นไวยากรณ์นี้ที่แปลว่ากว่า หรือว่ายิ่งกว่านะคะ เอ่อ เป็นการแสดงการเปรียบเทียบนะคะ อาศัยคำว่าทอนะคะ แปลว่าอีก หรือว่าอีกต่อไปนะคะ เพื่อเน้นย้ำความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ ไวยากรณ์ 보다 ใช้กับอะไรคะ ใช้กับยองซานะคะ คำนามนะคะ ใช้กับคำนามนะคะ อันนี้ 수박 수박 นะคะ แตงโมนะคะ 사과 사과 แอปเปิลนะคะ อ่า เรามาดูกันว่าประโยคนี้จะเขียนว่ายังไงนะคะ 수박은 นะคะ 수박 แตงโมนะคะ 사과보다 กว่าแอปเปิลนะคะ ตรงนี้จะแปลว่ากว่าแอปเปิลนะคะ 큽니다 นะคะ ใหญ่นะคะ มาจากเอ่อ 크다 นะคะ ที่แปลว่าใหญ่เนาะ ก็จะแปลตามนี้ แตงโมนะคะ แตงโม ใหญ่กว่าแอปเปิลนะคะ หรือว่าจะเป็น 사과는 แอปเปิลนะคะ 수박보다 수박보다 ก็จะเป็นกว่านะคะ กว่าแตงโมนะคะ 작습니다 นะคะ 작습니다 มาจาก 작다 นะคะ 작다 นะคะ ที่แปลว่าเล็กนั่นเองนะคะ ก็จะแปลตามนี้แอปเปิลนะคะ เล็กกว่าแตงโมนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะคะ เรามาดูการแต่งประโยคต่อไปนี้นะคะ 비행기는 비행기 เครื่องบินนะคะ เครื่องบิน เครื่องบิน 배보다 배보다 เอาก็คือเรือนะคะ กว่าเรือนะคะ 빠르다 เร็วนะคะ เขียนเป็น 빨라요 นะคะ 빨라요 นะคะดูประโยคต่อไป นี่นะคะ 빨라요 เนาะ 지하철은 지하철은 นะคะ 지하철 지하철 คืออะไรคะ รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ซับเวย์นั่นเองนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดิน 버스 นะคะ 버스 ก็คือรถบัสนั่นเอง กว่ารถบัสนะคะ เพราะว่ามีมีคำว่า 보다 อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลย บอกว่ากว่ารถบัสนะคะ 편리하다 นะคะ 편리하다 แปลว่าอะไร แปลว่าสะดวกนะคะ สะดวก สะดวกง่ายนะคะ คำนี้ตอบเป็น 편리합니다 นะคะ หรือ หรือจะเป็นคำนี้นะคะ 편리해요 นะคะ ความหมายเดียวกันแต่ว่าอันนี้จะสุภาพกว่านะคะ อันนี้ก็หมายความว่า รถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าสะดวกนะคะ สะดวกกว่ารถบัสนะคะ เนาะ ต่อไป 시장은 시장ตลาดนะคะ 백화점보다นะคะ 백화점보다 กว่าห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้าเอง 싸다นะคะ 싸다 แปลว่าถูกนะคะ ถูก ราคาถูกนะคะ คำนี้ตอบเป็น 쌉니다 นะคะ หรือว่า 싸요 ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการผันแบบ สุภาพนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ทางการเหมือนตัวนี้เนาะ ไม่สุภาพเท่าตัวนี้ 싸요 นะคะ อันนี้ก็จะแปลว่า 시장 ตลาดนะคะ ที่ตลาดนะคะ ตลาด ถูก ถูก กว่าห้างนะคะ ต่อไปนะคะ 시골은 시골은 도시보다 시골 แปลว่าอะไรคะ 시골 แปลว่าชนบทนะคะ บ้านนอกนั่นเอง โทชีก็คือเอ่อในเมืองนะคะ ในเมืองเอ่อเมืองกรุงนั่นเองนะคะ 공기가 공기 공기 คืออากาศนะคะ อากาศ 좋다 นะคะ 좋다 อากาศดีนะคะ อากาศดี ก็จะแปลว่า ชนบทนะคะ ชนบท อากาศดี อากาศดีกว่าเมืองกรุงนะคะ กว่าในเมืองนั่นเอง อากาศดีกว่าในเมือง คำนี้ก็เลยตอบว่า 공기가 좋습니다 นะคะ 좋습니다 หรือว่าจะเป็น 좋아 좋아해 นะคะ 좋아요 นะคะ 좋아요นะคะ 좋아요 เนาะ อ่านว่า 좋아요 นะคะ 좋아요 นะคะคำนี้นะ 좋아요 ต่อไป อันนี้เป็นภูเขาแพกดูซานนะคะแพกดูซานภูเขาแพกดูนะคะ กับภูเขาฮันลาซานนะคะ 산 แปลว่า 산 แปลว่าเขานะคะ เขาภูเขา มีชื่ออยู่ข้างหน้าก็คือชื่อชื่อของภูเขานะคะ อย่างนี้ ภูเขาฮันลานะคะ ภูเขาแพกดูนะคะ อ่าแพกดูซานนี้แพกดูซานภูเขาแพกดูซานนะคะภูเขาแพกดู ฮันลาซาน 보다 กว่านะคะ กว่าฮันลานะคะ กว่าเขาฮันลานะคะ 높아요 높아요 คำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูเขาแพกดู สูง กว่าฮันลานะคะ สูงกว่าเขาฮันลานั่นเอง ต่อไป คอมพิวเตอร์นะคะ มีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ราคาเท่าไหร่คะ 구십만 원 นะคะ กับ 전자사전 전자사전 คือ dictionary แบบนี้นะคะ นี่ ที่เป็นแบบเครื่องมือ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เหมือนโทรศัพท์หรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ แท็บเล็ตพวกเนี้ย เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ อ่า เรามาดูกัน คอมพิวเตอร์ค่ะ อะไรคะ อันนี้จะแพงกว่าใช่ไหมคะ อันนี้จะพิซซ่านะคะ พิซซ่า พิซซ่าแพง 비싸다 เนาะ กับอันนี้อะไรคะ 싸다 ใช่ไหมคะ อันนี้ 이십이만 원 นะคะ 이십이만 원 ก็ถูกกว่านะคะ อันนี้ก็จะแพงกว่า อันนี้ก็จะตอบว่า 전자사전보다 비싸요 นะคะ 전자사전보다 비싸요 นะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์ แพง แพงกว่านะคะ แพงกว่าเอ่อ dictionary อิเล็กทรอนิกส์เครื่องนี้นะคะ หรือว่าจะเขียนเป็นเอ่อความหมายแค่ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่เขียนคนละแบบเฉยๆ 전자 사전이 นะคะ 컴퓨터보다 싸요นะคะ นี่ก็จะบอกว่า เนี่ย ดีกอะ ดิกนะคะ ถูกกว่านะคะ ถูกกว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ก็หมายเดียวกันเนาะ แต่ว่าอันนี้แค่จะบอกว่าดิกอะมันมันถูกกว่าคอม หรือว่าจะบอกว่าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์แพงกว่านะคะ คอมพิวเตอร์แพงกว่า หรือว่าจะบอกว่าดิกถูกกว่าก็ได้ ความหมายเหมือนกัน อ่า มาดูส่วนสูงของมินโฮ 백이십팔นะคะ 백이십팔เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จีซู 백십삼เซนติเมตรนะคะ มินโฮนึน มินโฮนึน ตอบว่าอะไรคะ 지수보다 키가 커요นะคะ 키가ส่วนสูงนะคะ 커요ก็แปลว่าสูงหรือว่าใหญ่นั่นเองนะคะ ก็คือมากกว่าเยอะกว่านั่นเองเนาะ จีซู보다กว่านะคะ กว่าจีซูนะคะ กว่าจีซูเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นมินโฮนะคะ มินโฮ ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง สูงนะคะ กว่าจีซูนะคะ กว่าจีซู หรือจะบอกว่า จีซูนึนนะคะ มินโฮ มินโฮ보다นะคะ 키가นะคะ 작아요ก็ได้นะคะ ก็หมายเหมือนกัน เขาจะบอกว่า จีซูอ่ะ จีซู ส่วนสูงนะคะ ส่วนสูง เล็กนะคะ 작다 เล็กนะ อันนี้มาจาก 작다นะคะ 작다ที่แปลว่าเล็กนะคะ เล็กกว่า กว่ามินโฮนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่ากว่ามินโฮเนาะ นี่ก็หมายเดียวกันนะคะ ต่อไป อ่า คุณมีฮวานะคะ คุณมีฮวากับคุณฮืออองนะคะ คุณมีฮวากับคุณฮือออง อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นผมคนนี้ผมสั้นนะคะ คนนี้ผมยาวเนาะ มีโฮชีนึน มีโฮชีนึนนะคะ ฮืออองชี보다 ฮืออองชี보다 머리가 짧아요นะคะ 짧아요แปลว่าอะไรคะ 짧아요แปลว่าสั้นนะคะ 머리 ก็ผมนั่นเอง ผมเนาะ ก็จะบอกว่า คุณ คุณมีฮวานะคะ เนี่ย คุณมีฮวา คุณมีฮวานี่นะคะ 흐엉 씨보다 머리가 짧아요นะคะ บอกว่าผมสั้นนะคะ ผมสั้นกว่าฮึอองนั่นเอง คำนี้ก็กว่าฮึอองนะคะ ผมสั้นกว่าฮึออง เขาจะบอกว่าคุณมีฮวาน่ะผมสั้นนั่นเองนะคะ หรือว่าจะบอกว่า ฮึออง ชีนึนนะคะ ฮึอองชีนึน 미화 씨보다นะคะ 미화 씨보다 머리가 길어요นะคะ ผมยาวกว่านั่นเอง ก็เลยอันนี้จะอีกคำหนึ่งก็สามารถใช้ได้ก็คือจะบอกว่าคุณฮืออองเนี่ยผมยาวกว่าคุณมีฮวานั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นฮืออองชีเนนะคะ คุณฮือออง ผมยาวนะคะ กว่าคุณมีฮวานะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่ามาดูประโยคต่อไป อ่าคุณยองโฮชีนะคะ 여섯 시에 일어나다นะคะ 마리아 씨 일곱 시 삼십 분에 일어나다นะคะ เขียนผิดนะคะ ขอโทษนะคะ จะบอกว่าคุณยองโฮอ่ะตื่นตอนหกโมงนะคะ แล้วก็มาริอา คุณมาริอาตื่นตอนเจ็ดโมงสามสิบนะคะ นี่ก็จะประโยคก็จะเป็นยองโฮชีกาอะไรคะ มาริอาชิ보다 일찍 일어나요นะคะ คุณเขาจะบอกว่าคุณยองโฮนะคะ คุณยองโฮเนี่ย 일찍 일어나 일찍แปลว่าเร็วนะคะ เร็วหรือว่าก่อนนั่นเอง อันนี้ก็จะบอกก็จะแปลว่าตื่นนะคะ ก็จะบอกว่าตื่นเร็ว มาริอาชิ보다นะ ก่อนนะคะ เออ ก็จะแปลว่ากว่านะคะ กว่ามาริอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นยองโฮชีหนึ่งนะคะ คุณยองโฮ ตื่นก่อนนะคะ ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว กว่ามาริอานะคะ หรือว่าจะบอก จะบอกว่า มาริอาชี มาริอาชีกา ยองโฮ씨보다นะคะ 늦게นะคะช้านะคะ 늦게 일어나요นะคะจะบอกว่าคุณคุณมาริยานะคะ ตื่นช้านะคะ กว่าคุณยองโฮนะคะ ได้เหมือนกันความหมายเดียวกันนะคะ จบแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มีสอนนะคะไวยากรณ์ อันนี้ก็จะเป็นเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์ระดับพื้นฐานนะคะ ได้สำหรับคนที่ ยังไม่มีพื้นฐานนะคะ เนื้อหาการเรียนคือเริ่มตั้งแต่สระพยัญชนะไปจนถึงไวยากรณ์เลยนะคะ มีเรียนแบบสดนะคะ แบบเดี่ยวนะคะ แล้วก็เรียนสดแบบกลุ่มนะคะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็จะเป็นคอร์สเรียนไวยากรณ์ระดับหนึ่งนะคะ คือกลุ่มหนึ่งนั่นเอง เน้นไวยากรณ์นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานสามารถอ่านออกเขียนได้แล้วนะคะ ก็คือผ่านระดับพื้นฐานมาแล้วนั่นเองนะคะ มีเรียนเรียนสดแบบเดี่ยว แล้วก็เรียนสดแบบกลุ่มนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจแม่บ้านแม่บ้านฮานึลเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ 감사합니다. 또 만나요.